อุ้ย
ดาเทียสเมสซี่อะ เดี๋ยวป่าเป็นมัตตยีอะ
อืม
It should be progress, not power and
เดี๋ยว
Piltover into the future.
เดี๋ยว I miss her but I miss him ดาเลียส
ใคร
<laughs> นี่ชื่ออะไรดิ
เวรละ ไม่เก่งก็แจกมีแค่นั้น ชื่ออย่างเงี้ย
เดี๋ยว
อืม
สรุปปาก
ชื่ออะไรอย่างเงี้ย มันเป็นสักพักละ เหมือนไอ้พวกยูมี่แจกกันแหละ
อ๋อ
I miss her I miss him I miss เยอะอยู่อะ
I'm on the job.
ไม่เก่งก็แจกมีสองอย่าง เพราะบางคนก็บอกเก่ง ไอเด็กวาเลนเตอร์ที่มามันก็ชื่อนี้
แล้วแต่ลม
มันก็เก่ง
อืม
แต่มันก็แจก
แล้วแต่ลมว่ารอบไหนอยากแจก
อืม
I'll have this finished before tea time.
แต่บางคนก็ไม่เจอเคยเจอเก่งเลย
น่าจะเป็นกูนั่นแหละไม่เคยเจอเก่ง คนไหนบอกชื่อแจกก็ก็เจอแจกตลอดอ่ะ
อืม ก็คงงั้น นะอยู่ฝั่งเราที่
You have the right to remain silent. I advise you use it.
ขอให้เก่งแล้วกันไอ้เหี้ย
เออ
เป็นโมบ้าทีเก่งเฮ้ยไอ้เหี้ย
เคส
แต่ที่เจอมา
ตาอ้อย
Valorant นะ
A true professional is always aware of her surroundings.
กลัวมันจะเก่ง เอ พี เอส อะดีเหี้ยแต่ อ้าว
เรียวสามนัดมา
ซับเป็นใครนะ
เคส
I have all the evidence I need.
โดน
Do not move.
ได้หมด ต้นเกมบางหมด
Headshot.
เหมือนกัน
อืม
I aim to win.
โอเคอ่า เผื่อ
เดี๋ยว เต้ดูลูเนอร์ เดี๋ยวกัน
นู่นนู่นมา
อือฮึ กลับเลย โนแฟต
อ้าว ไม่รู้เป็นกันนะ
<laughs> นั่นสิ น่าจะไม่ได้จัด
Let's do this by the book.
กูงงเลยทำไมกูตีแล้วกูมีระยะวะ <laughs> เดี๋ยวซี่มีรูนอะไรบ้าง
โอ้คีบตามสัตว์เลยอะ
อืม
Never a dull moment.
โอเครูนลองยังได้อยู่ <laughs> แค่จะงงๆหน่อย
No stone left unturned. As expected.
ระยะเทสใหญ่กว่าอันตีเว้ยแค่นั้นแหละ
Crime is common. Logic is rare.
อืม ตายหนึ่ง
ได้หนึ่ง
ตายสองนี่หว่า อืม
ได้เรียกเรา
อือฮึ
สักพักโทษป่าไม่ช่วย
In position.
<laughs> โดน
I must always be three steps ahead.
นี่เราเข้ากลาง
The heart of Piltover is its people.
โดน
Got them in my sights. Surrender now. Brilliant.
โดน
สวย
<coughs>
โอ๊ะ
So, it has come to this.
เหี้ยเลย
ดันเลย พี่คอมยังวะ ยัง
I much prefer this to desk duty.
มาละอ๋อ control กูนี่หนึ่ง
This case wide open.
เอาไป เลยไอ้สัตว์มาละ
แอสเรียลชีน
อืม
Hot on the trail.
กอมหนึ่งตัว
เอาตัวเดียวพอ <laughs> มินเนี่ยมินเนี่ยตี
อือ
เล่นเซฟกันอยู่นะ
เฮ้ยโดนหลับ
The law bends for no one.
โอเคเอาอ้อยก่อนฉลาดเนี่ย
อืมฉลาด
ถ้ามีตัวปัญหาเยอะก็ต้องให้เลือกมึงมึงจะกลัวใครอะ
อืม
Suspect engaged.
ไอ้นึงนะระวังปักวัด
I will not tolerate lawlessness.
อ่าอยู่บน
อือฮึ
ว่าแล้วต้องเล็ง
It's my business to know what others do not.
โอเคโอเค
โอ้
อืม
โดนอ้อยเก็บอืมหยาบ
I'm not here to serve. I'm here to protect.
นั่นบอกระวังนะเอาละ
อือฮึ
มันยังไม่เสียสปิลไอเรียวเสียไปละ
Someone call for a sheriff?
รุ่นนี้ได้เฉย
ระยะกว้างอะ
<laughs>
ตีแม่งเลยนะออกไอดีไหม
เออ
<laughs>
ไม่ไม่เป็นแรงเพราะคอมโบเนี่ยแรงเพราะเบิร์ดเหมือนคาม่ากับไอ้พวก
Even the smallest clue can break a case.
รัก มีใครอีกนะ มีป้ารัตนาที่เขารูนเอดีมาด้วยไม่เอามายืนตีไว้เพราะจิ้มเหมือนจิ้มแม่งแรงอ่ะ
นูเวทเหมือนเดิมไอ้เหี้ยเน้นวิ่งไวแล้วก็ระเบิด
อืม
แต่ถ้าฝั่งนู้นได้มังกรฝั่งนู้นภาษีดีกว่ามันได้กอมไปสองตัว
Let's investigate.
ในวันค่ำคืนที่มันธรรมดาไม่ได้เปลี่ยนผัน
As expected. I do love a good mystery.
มาละ
Got you.
เฮ้ย เฮ้ย เทส
หืมเห็นเห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่ จิ้มจิ้ม
Such a waste.
หลุดป่าสมัยรถ
ดันดัน
Taking aim.
โอ้
อ่ะ
ไม่ไม่ไม่นับไงไม่นับเออกลับมาแล้วใช่ปะยังไม่ออกนี่ใช่ปะบอกหน่อยดิ
อันไหนเหรอ
อันตีอะ
ยังยังไม่ออก
อืม
Me miss?
เว้ ย
Not by a long shot. Pay no attention to the track.
ไปผ่านกำแพงนะ
ขอบคุณที่ติดตามนะคะ
Boom. Headshot.
อีกแล้วโอ๊ยเสียมากตายขอบคุณที่ติดตามค่ะโหเยี่ยม
I would have preferred you in cuffs.
อันติ
เชี่ยมานะไม่มี
Calibrating.
เอ๋
Exemplary.
โคตรเทพ
ไม่มีมานาเหลือ
Now, Ezreal, I'll take these artifacts as evidence.
ได้บูได้บู บูใครไม่รู้
ดิปูดิปู
Always maintain a proper chain of command.
เกลียดรูนตัวเองมากเลยตอนนี้
เกรียนจัดอะ
มัน
ของนู้นเขา
เล่นได้อ่ะ
เนี่ยที่ชนะเนี่ยเขารู้เลยนะของนู้นผวาอะไรวะเดียอะไร
อืม เอาไปออกตามกัน
อืมเล่น เอ ดีป่ะวะอะไรเงี้ยเปล่าไม่ใช่เหมือนเดิมแหละ
เอากูเอามาผิด
<laughs>
กูหลอนมา
I love a good chase.
ได้โปรดอย่าคิดแทนค่ะ
I cannot afford to falter.
เทสไม่ค่อยแบบเล่นใจกล้าเปิดเลยนะหรือเพราะเจอเวลคอร์สแต่ก็หยิบพลิกแรกมันนะมีบูวับคิวแล้วดิ
อือฮึโดน
Predictable.
โดน
อืม
อืม มันควรอะตอนเต้ยตั้งยิงมันควรควงตอนนั้นอะสวนเลยอะทันไม่ทัน ไม่รู้อะ
I'm on the job.
ใช่
อืมแต่มันไม่ทำกัน
ถ้าคนเล่นเป็นมันจะทำงั้นเว้ยไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกัน
เออ
อุ๊ย
แต่ไอ้เฮียเนี่ยเป็นแต่น่าจะซวย
อืม สรุปเป็นคนบอกให้ซับหยิบแทงมา
No more cat and mouse.
ไม่หมดละ
Target.
เอาดิเอาดิยากันไม่โดน
แล้วน้อยอยู่กลางล่าสุดเลี้ยวมาเคยขึ้นมาแล้ว
เฮ้ย อยู่อยู่ เคลียร์
I'll have this finished before tea time.
เคลียร์ดันต่อไม่น่ามามาแล้วมันตาย
โคตรเร็วเลย อืมเลือดน้อยสองใช่ไหมเมื่อกี้ไม่รู้ใช่ไหม
รู้ครับ
เอาถามว่าเลือดน้อยสองใช่ไหมก็ตอบสิ หนูไม่รู้
Professional is always aware of
น่ะ
อ๋อใช่
her surroundings.
รู้เป็นไงเออ
มาละกลับบ้านปะนะกลับบ้านเนาะมันวิ่งมาหึเลือดไม่เต็มไม่ใช่ไปทำอะไรมาสักอย่างไม่ ก็รีบวิ่งออกมา
Do not disturb the crime scene until I return.
โอ้สามเหลี่ยมเหรอ
อืมบิวเริ่มต้น
ค่าได้เยอะเอารูนได้เงินแถมกูก็เอารูนกู้เงินมาด้วย <laughs> แล้วก็รองเท้าฟรีอ่ะคือได้รวยมากเลยได้รองเท้าฟรีมา ด้วย
Do this by the book.
อืมอืมเอาจริงนะ
โอ้ลิฟ
Never a dull moment.
แล้วเดี๋ยวไป
อือฮึให้เลือกไป
No stone left unturned.
โทษทีน้องพี่มีหิว
โอเค ได้ได้ได้
สลีสลีอือฮึ
นู่นอยู่แถวนี้
อืมไม่เลือดน้อยนะ
Crime is common. Logic in my sights.
โป่ง
Immaculate.
เอาเอา ไม่เอา ด้านหลัง
โซอีมา
โป่ง
เอี่ยม
Easy caller.
คอลเลกเตอร์
อืม
ยังไงโอเค
ติดจัดอะคอลเลกเตอร์อะ
หวาดกูหมดละ <laughs>
มีแล้วรู้สึกดี
I must always be three steps ahead.
ไปช่วยดีกว่า
เชี่ยแล้วนะ
อืม
The heart of Piltover is its people.
ระวังสลิปอือฮึ
No hesitation.
สวย สวยมากพี่เต้
Brilliant. I much prefer this to desk duty.
หมดละหวาดสวยงาม
Tea time's over.
หยิบ อ้าวมีมานา
อย่า รับอย่ารับ
Let's crack this case wide open.
โอเค
กลับมา
Be good while I'm gone, won't you?
ล่างต่อมิโก้น่าจะไหวอยู่มั้งไอ้เหี้ย
มัง
<laughs> มิโก้เล่นเผาเหรอฉลาดเนี่ย
ไอ้เหี้ยบอยตีเร็วจังวะสามสิบสองนั่นน่ะเอาลงตีป้อมมาเหรอ
อืมเอารูนเขียวมาทั้งแท่งเลยนะ
สามสิบสอง
รูนหลักอะ
อืม
ไม่โดน
One must never start an investigation without first examining the evidence.
มีตีป้อมนะน่ะเฮ้ย
เว็บ
Hot on the trail.
ได้ใจเดี๋ยวปักให้เดี๋ยวปักให้ไปเคลียร์ไปเคลียร์ ไปกลับกันมาละ
The law bends for no one.
ออยโอเคออยเล่นแทง ไม่แรงมากแต่หนามาก โดนหลับ
สวัสดี
I will not tolerate lawlessness.
ทางนี้อยู่นี้
กลับไปละ โอ้ย
Let's move out. Steady.
โดน
I never miss.
อืม
สวยงาม ดีเจนดารี
ยังไม่ตายเลยฆ่าไปสิบ
โคตรเก่งอ่อย
เฮ้ย
ระวังสลิป
อ่าหลบ
สวย เมื่อกี้ไม่ตายด้วย
อืม
It's my business to know what others do not.
ไอ้ยกำลังปั้มตีอีกแล้ว
อืม อ่ะวิ่งมา วิ่งมา เลยเดี๋ยวให้ทัน
Mind the trap.
<laughs>
ยีเป็ดเว้ยเฮียยีเป็นก็โอเคแล้วเข้าออกเป็น
อืม
ออกของเป็นด้วยรุนคิงแล้วก็บิทเอ็นเลยเขาเวท เขาเวทอะไรวะเขาเวทโซอี้อืมแพ้โซอี้
โจอีหนูหนูอะ
I'm not here to serve. I'm here to protect.
ได้นูด้วยแหละ
อืม
เหยียบเข้าไปบ้านเล่นเลยสัตว์
อุ๊ย อืม
สิบศูนย์ชิบหาย อ้อย
โคตรอันตรายโคตรแบกโอ้ย
อืม เบรก
Someone call for a sheriff?
อืม เมื่อกี้ค่ะเกิดอาการไม่สบายใจเมื่อหวาดฉันไปอยู่เลขหก
Even the smallest clue can break a case.
โอเค
All is motion. Brilliant. You won't escape.
ก็ยังไม่ตายค่ะ โอเคตายละ
Name.
ไอเรียวกำลังมา
Immaculate.
อือฮึโคตรแรง
หนูกำลังไปรับ ใครไปนอนละ
Open.
ลาเดียส โคตรแรงไอ้เหี้ยอันติ
โอ้ย
เนี่ยออกได้มีของจอเกาะตัวบางกับจอเกาะตัวหนาแล้วอะ <laughs> ไอ้เหี้ยโคตร
<chuckles>
Let's investigate.
ไอ้เรื่องฟาร์มเก่งนะฟาร์มรัวมากน่าจะไม่มีใครยืนให้มากกว่า
อืมถ้าได้เทสตึงๆอ่ะบอกเลยว่ามหัศจรรย์อะ
สิบศูนย์ไอ้เหี้ย
โทษอี อีพี่เกิดละ
โดนตึงไป
I do love a good mystery.
คือถ้าเทสมันไม่โชว์ให้เห็นว่าน่ากลัวมันจะเล่นยากขึ้นมาใช่ไหมไอ้พวกตัวดึงอะถ้าไม่โชว์ให้เห็นว่าน่ากลัวเอาตัวแม่งแบบน่ายิงอ่ะ <laughs> กระป๋อง
อืม
Right where I want you.
ยังไป
โอ้โอ้โอเค
เดี๋ยวสลิป
Me, miss?
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยไม่ดีกูเลือดไม่ลดเลยอ่ะ
อืมไม่มีใครสนใจ เอ ดีเลยฝั่งนู้น
Quick.
แปลก
อืมสนใจเวลคอร์สรูนผิดอยู่
ๆอืมกลัวไม่แน่ใจเป็นหรือไม่เป็น
ไม่จิ้มเร็วด้วยตอนนั้น
อืมโอ้ย
Always maintain a proper chain of command.
teleport
ไม่เวลคอร์สนะป้าอ้อยอะ
มีโซอี้ครับอ้อย
แบบโชอีป้าอ้อยป้าอ้อยอืม
เกิดหมดสามเลนไอ้เหี้ยเวทกูก็เกิด <laughs>
I love a good chase.
โอ้
ตกใจนั่นตัว ปลอม
I cannot afford to falter.
เกือบนอนตีอะไรกำลังไปช่วย
โอเค
มันอยู่ด้านหลัง
I'm on the job.
หนวดอ่ะ
โอ้ยโดนดึงอีกแล้วโอเคไม่ตีละ
อือฮึ
I'll have this finished before tea time.
แบบ ไม่ใช่กูจิ้มไหน
A true professional is always aware of her surroundings.
นี่ดันลือ
รับหนึ่งตัวกับการจิ้มป้อม
อืม
Let's do this by the book.
ว้าว
If crime never sleeps, then I best put on another.
อ้อยอ้อยเลือดเยอะมาก
Never a dull moment.
ทีนี้
Fancy a treat?
ไม่ตามต่อแล้วกูตายสัตว์
They cannot run from the law.
โหโหฟาดฟาด
Ever miss.
อุ๊ยไม่แตก
อืมเราเปิดนักรอดกูตามยีกูตายกูไม่ตามกูล้อเล่นตามต่อ
You cannot outrun your crimes.
<laughs>
ใส่
สัญญาตรงนี้ กูก็วางแถบเลย
<laughs> เต็มตีน
No stone left unturned.
อุ๊ย
Do not disturb the crime scene until I return.
โทษทีค่ะคำผิดแชท <laughs>
Crime is common, logic is rare.
เป็นมังกรไว้ตัวนี้ <laughs> นักดาววันนี้ในมังกรวะ
อืม
มึงรู้แหละ
เอาแค่ตัวเดียวเอง
ไฟตึงว่ะ
อืม
Stay out of my way. Mind the trap.
ไม่ใช่เดินเหมือนกันนะ
แตกโอ้ยจุกจุกกำแพงเต็มหน้าเลย
Guilty as charged.
อืม มี จี เอ แล้วด้วยด้วย <laughs> น่าจะไปดูแล้วแหละว่าจะเอาดีไหมนะ
<laughs> ไม่ตายแล้ว อืม โอ้ย
โอ้โห
ไม่ตายแล้วพี่เตย
อืม
จีจีมิดดิฟว่ะเชี่ยอย่าไปด่าน้อง บอทโนดิฟ ฉันเล่นดีเฉยๆ โอเค เอ้ยกด enter ไม่ได้ เออแต่นิโกะเดินเฉยเลย เบียดจนซับแล้วมั้ง
อืม
<chuckles>
เดินอยู่แล้วดูนิโกะ
อืม
ตัวล่อศัตรูได้อะไรได้
อืม ตามไม่ทันเลยซุย
อืมเดี๋ยวเป็น support ด้วยก็สภาพมันนะ
อืม mission ร้อยเปอร์ของหนู
ยังไม่ตาย
คอมแบทจะว่าแล้วฟาร์มมิ่งสี่สิบหกไม่ถึงครึ่งแล้วฟาร์มมิ่งกลัวต่อนาทีไม่ดี
สิบสี่ศูนย์สิบเอ็ดไอ้เหี้ย
เอ๊ะไม่เอสหรอ
ไม่ตายไอ้สัตว์ ไม่มีตัวล้วงฝั่งโน้นเนี่ยระบายจัดเลยอะ
อืมสบายจัดเลย โอ้ป้าอ้อย damage สองหมื่น